สนับสนุนโดย ซิมดี เบอร์ดี มีสุข ให้ความสมบูรณ์เพื่อชีวิตที่ดีของคุณ โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปด
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่รอคอยผมจะทำนาย ดวงชะตาของท่านที่เกิดในแต่ละวันนะฮะ คุณเกิดวันอาทิตย์คุณเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมผมจะทำนายจากวันนี้ไป เน้นไปที่ วันจันทร์นะฮะ ที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมฮะยี่สิบสี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มที่ดวงชะตาของคุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนนะครับ คุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ดวงชะตาของคุณได้ไพ่เวรกรรม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมายเลขยี่สิบ หลายท่านกำลังเคลียร์งานเก่าเพื่อจะไปเริ่มต้นงานใหม่ นะฮะ กำลังหลายท่านกำลังซื้อเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียง หรือกำลังต่อเติมเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือออฟฟิศ นะครับมีการพูดคุยตกลงเรื่องเงิน และเรื่องผลประโยชน์ในการทำงานจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า นะฮะคนวันอาทิตย์จะได้ไปงานเลี้ยงรุ่น จะได้พบปะเพื่อนฝูงเก่า คนรักเก่าเพื่อเคลียร์ปัญหา ที่คาราคาซังให้จบสิ้นไป คุณอาจจะเป็นหวัดเจ็บคอไม่สบาย หรือ หายใจติดขัดเพราะโรคหัวใจโรคปอดโรคทางกรรมพันธุ์ต้องระมัดระวัง ถ้า สุขภาพแย่อยู่ นะครับถ้าสุขภาพไม่ดีอยู่ นะแนะนำให้ย้ายโรงพยาบาลหาหมอ คนใหม่มาวินิจฉัยโรค ถ้าคุณทะเลาะกับแฟนหรือคนรัก สำหรับคนที่มีคู่แล้วจะกลับมาดีกันจ๊ะจ๋าพากันไปกินข้าว คนวันอาทิตย์นะฮะยังอยู่ที่วันอาทิตย์นะครับ ถ้าโสด จากวันนี้ไปถึงเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสพบคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนเคยเจอเมื่อชาติที่แล้ว อาจจะคลิกกันได้ง่ายถ้าโสดจริงๆเอาละครับ แถมอีกนิดหนึ่งนะครับจากวันนี้ไปถึงปลายปี คนวันอาทิตย์ มีโอกาสที่จะปัดกวาดเช็ดถูความความสะอาดบ้านช่อง นะฮะปัดกวาดหยักไย่การเสริมชะตาที่ดีที่สุด คือการล้างห้องน้ำ เช็ดเตา ทำห้องครัวให้สะอาด ปัดกวาดหยักไย่ในห้องนอนจะทำให้ดวงชะตาของคนวันอาทิตย์มีโชคลาภ ต่อไปเป็นคนวันจันทร์ ในเรื่องของการงานสำหรับคนวันจันทร์ต้องบอกว่า งานของคุณจะได้รับการชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะค้าจะขายส่วนตัวหรือเป็นลูกจ้างก็แล้วแต่ผลงานดี คนค้าขายส่วนตัวสัปดาห์หน้า คนวันจันทร์โทรศัพท์เข้าเต็มเลยโดยเฉพาะขายออนไลน์ inbox ไลน์ ไลน์แอด ปริมาณลูกค้าเยอะ การพัฒนางานของคุณเน้นไปที่การขยายฐานลูกค้าทางการตลาดในรูปแบบใหม่ๆจะส่งผลให้มีกินเก็บกินใช้ได้ในระยะยาว การเงินสวนทางกับการงานอาจจะเพราะคนวันจันทร์เคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไว้เยอะ นะครับ ทำให้เงินที่ได้มาต้องรอให้มันรันให้ทันกันก่อนการเงินยังไม่ดีเท่าไหร่ นะครับโดยเฉพาะท่านที่มีบัตรเครดิตหลายๆใบ ความรัก เหมือนจะไม่ดี แต่เลิกยาก ถ้ามีแฟนและผิดใจกับแฟนจะกลับมาดีกัน ความรักของคนวันจันทร์ ตราบใดที่ยังรักอยู่ ยังไม่เลิก แต่ถ้าคุณยังไม่มีแฟน นะครับถ้าคุณยังไม่มีแฟน สัปดาห์นี้ จะต้องนั่งฟังคำปักปรับทุกข์ปรับความทุกข์ของเพื่อน จะมาระบายให้ฟังในเรื่องความรักทำให้คุณ inner ไปด้วยเศร้าใจไปด้วย ปลายสัปดาห์ คนแก่ในบ้านจะป่วย จะฝันแปลกๆฝันเห็นผีเห็นคนตายให้ตักบาตรทำบุญทำสังฆทานให้เขา จะส่งเสริมชะตาตัวเอง ระวังปัญหาเรื่องท้อง และระบบเลือดที่มีปัญหาหรือสุขภาพเกี่ยวกับน้ำมูกไหล ต่างๆพวกนี้นะครับนี่คือดวงของท่านที่เกิดในวันจันทร์ต่อไปคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคารนะครับ บอกได้เลยว่าลุยงานเถอะครับเป็นจังหวะดีมากๆในเรื่องของหน้าที่การงาน ต้องลุย การลุยจะทำให้คุณเข้าไปสู่สังคมใหม่ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ใหม่ในเรื่องของหน้าที่การงานได้รับคำชมคำชื่นชม เงินไม่มากความภูมิใจสูงแต่มันสามารถเป็นความภูมิใจที่จะต่อยอดให้งานประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงได้ต่อไปในอนาคตสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ตรวจตาเรื่องยานพาหนะให้ดี หลายคนมีความกังวลในการผ่อนค่างวดรถการซ่อมรถเมื่อต้องถึงเวลาที่ต้องเข้าศูนย์จะมีความวิตกกังวลอย่ากลัวดวงคนวันอังคารกำลังดีกำลังแข็งเรื่องความรัก คนรักอยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกล ถ้าใกล้กันไม่ค่อยพูดกันพูดกันไม่กี่คำแต่ยังดูแล เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ถ้าได้เดินทางไปกับคนรักอย่าไปทะเลาะกันในรถ ไม่ดี ถ้าคนรักอยู่ไกลกำลังพูดคุยนัดหมายที่จะมาเจอกันว่าเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ นะครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธ คนวันพุธ จะมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ทรัพย์สินที่ดินและร้านค้า โดยเฉพาะถ้ากำลังจะหมดสัญญาต่อสัญญาจะซื้อจะขายจะตกลงกัน นะครับจะต้องมีการไล่เอกสารพูดคุยตกลงกันให้ชัดเจนคุณวันพุธในสัปดาห์นี้มีดวงเดินทางถ้าจะเดินทางต่างประเทศหรือเดินทางต่างจังหวัด สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเตรียมยาแก้ปวดท้องไว้หน่อยจะมีปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้ และปวดหลังปวดเมื่อยปวดท้องนะครับสิ่งที่ควรแนะนำสำหรับคนวันพุธคือการเข้ากิจกรรมในเรื่องของโยคะร้อนหรือแม้กระทั่งไปออกกำลังกายตามสถานที่ต่างๆจะก่อให้เกิดสิ่งที่ดีเป็นมงคลการออกกำลังกายนี่เป็นการเสริมชะตาอย่างหนึ่งนะครับคุณวันพุธบอกบอกไว้นิดหนึ่งนะครับว่าความรักเนี่ยนะครับยังไม่น่าพอใจมีโอกาสทะเลาะกัน และก็มีปัญหากันได้ต่อไปคุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสครับ วันพฤหัสเงินทั้งนั้นเลยครับได้ไพ่เงินครับขยันขันแข็งได้เงินทุกวันเงินหล่นกิ้งกั้งตั้งแต่เช้า ไม่ว่าคุณจะค้าขายออนไลน์หรือเปิดร้านขายของล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้นสนใจเรื่องเงินมากกว่าเรื่องคนรักครับวันพฤหัสครับ วันพฤหัสเนี่ยบอกได้เลยนะรีบเร่งค้าขายนะฮะ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์บางวันผมพูดนิดเดียว นะฮะเพราะพูดตามดวงไม่ได้พูดตามเวลา คนวันศุกร์มีดวงเดินทางถ้าคุณไม่เดินทางจะมีคนมาหา นะครับจะมีคนมาหา คนวันศุกร์เป็นช่วงที่ต้องขยันขันแข็งได้เงินแน่นอน ได้เงิน ได้เงิน ได้งานใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้คนที่พูดที่คุยได้แง่คิดไอเดียใหม่ๆที่จะทำให้ชุ่มชื้นหัวใจเรื่องความรักก็เหมือนกันถ้าโสดอยู่กำลังจะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือเรา แต่ถ้าไม่โสดคนรักจะอยู่ไกลและติดปัญหาเรื่องหน้าที่การงานทำให้ห่างเหินกันชั่วคราว สุดท้ายคือคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์ได้ไพ่เทวดานะครับ สัปดาห์นี้ คนวันเสาร์ จะได้ไปงาน เลี้ยง ที่คุณเป็นเกียรติหรือได้ไปถ้าจะไปต่างประเทศก็ล้วนแล้วแต่จะประสบความสำเร็จได้รับเกียรตินะฮะเข้าสังคมดีเข้าสังคมใหม่ได้รับการยกย่องในสังคมการเงินการงานกำลังรออยู่ทั้งชื่อเสียงและเงินก้อนขอให้คนวันเสาร์ขยันขันแข็งงานใหม่ใหม่กำลังจะบังเกิดขึ้นแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์หรือ product ใหม่สัปดาห์หน้าเป็นจังหวะดีที่คนวันเสาร์กำลังจะเปิดสินค้าใหม่หรือเปิดตัวงานใหม่แม้กระทั่งออฟฟิศใหม่ก็ถือว่าดี หรือใครจะเปิดตัวแฟนใหม่เออเป็นจังหวะดีสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ไอเดียเรื่องงานกระฉูด จะทำอะไรรีบทำเป็นจังหวะดีในปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับ